Hot Sport สวัสดีครับ รวมข่าวซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีก 2022 ถึง 2023 ข่าวการย้ายทีมของนักฟุตบอลทีมไหนเตรียมเสริมทัพ นักเตะดังคนไหนเตรียมย้ายทีมเราสรุปมารวบรวมให้กันแล้วนะครับในวันที่ 21 มิถุนายน 2565 นี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @hotsport เท่านั้น อันโตนิโอ ลูดิเกอร์กองหลังทีมชาติชาวเยอรมันนะครับหลังหมดสัญญากับเชลซีก็ย้ายไปเป็นนักเตะคนใหม่ของเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในตอนนี้โดยเซ็นสัญญากันยาวไปจนถึงปี 2026 และเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 22 ลงสนามนั่นเองนะครับเวสต์แฮมเสริมทัพจัดการคว้านายเยฟอาแกตกองหลังทีมชาติโมร็อกโกมาจากแลนด์ด้วยค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 1,290 ล้านบาทนั่นเองและจะเซ็นสัญญากันแบบยาวๆไปจนถึงปี 2027 กันเลยทีเดียวครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวดาวิดลอมแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมันของฮอฟเฟนไฮม์มาเสริมแกร่งนะครับซึ่งคาดว่าค่าตัวของดาวเตะวัย 24 ปีนั้นจะอยู่ที่ 30-35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,110 ล้านถึง 1,295 ล้านบาทนั่นเองนะครับเชลซีพร้อมเปิดศึกกับอีก 2 ทีมแห่งกรุงลอนดอนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และอาร์เซนอลเพื่อคว้าตัวริชาร์ลิซอนกองหน้าของเอเวอร์ตันมาร่วมทัพเนื่องจากโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันต้องการปรับปรุงแนวรับของเขาในการสู้ศึกในฤดูกาลหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวทอร์แกนอาซาแนวรุกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพโดยมีรายงานว่าทัพเสือเหลืองต้องการค่าตัวของนักเตะแค่เพียง 15 ล้านยูโรเท่านั้นอาร์เซนอลเตรียมใช้ช่องว่างปาดหน้าบาร์เซโลนาคว้าตัวลาฟินยาปีกชาวบราซิลของลีดยูไนเต็ดมาร่วมทัพหลังจากติดต่อกับบอร์ดบริหารโดยตรงของทัพลุงทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเซาท์แฮมป์ตันเดินหน้าทับทามตัวเนโกวิลเลียมมาร่วมทีมแล้วโดยได้สอบถามไปยังลิเวอร์พูลต้นสังกัดของนักเตะแล้วนะครับคาดว่าหงแดงจะตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ 20 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังเจรจากับเชลซีเพื่อหวังดึงตัวอาร์มาโดโบยากองหน้าทีมชาติแอลเบเนียที่ฤดูกาลล่าสุดไปค้าแข้งให้กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยสัญญายืมตัวและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยค่าตัวของโบยาจะอยู่ที่ราวประมาณ 25 ล้านถึง 30 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับหรือราวประมาณ 1,075 ล้านบาทถึง 1,290 ล้านบาทนั่นเองนะครับลิเวอร์พูลคว้าตัวคาวินแลมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งชาวสกอตติชจากแอเบอร์ดีนมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วนะครับด้วยค่าตัว 4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 172 ล้านบาทและโบนัสต่างๆอีก 2.5 ล้านปอนด์ประมาณ 1,075 ล้านบาทเซ็นสัญญายาวด้วยกัน 5 ปีนะครับสเปอร์ยังไม่หยุดเสริมทัพง่ายๆเล็งคว้าปิโอเล่ฮินคาปีกองหลังทีมชาติเอกวาดอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทัพอีกรายซึ่งคาดว่านักเตะจะมีค่าตัวถึง 34 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 1,496 ล้านบาทเลยทีเดียวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลพร้อมเปิดศึกนอกสนามเพื่อแย่งชิงแทมมี่อับราฮัมกองหน้าโรม่าที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับโชว์ฟอร์มฮอตสุดๆมาร่วมทัพให้ได้นะครับทว่าก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆอาร์เซนอลไม่ได้หวังแค่เสริมแนวรุกเท่านั้นนะครับแนวรับก็เล็งไปที่ลิซันโดมาติเนสกองหลังของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับโดยพร้อมทุ่มเงิน30ล้านยูโรหรือราวประมาณ 1,200 ล้านบาทเพื่อเข้ามาทดแทนปาโบมาลีที่จะย้ายทีมออกไปแบบถาวรนะครับลาฟินยาปีกชาวบราซิลของลีดยูไนเต็ดยังไม่ได้ย้ายไปบาร์ซ่าสมใจอยากเสียทีหลังทัพยุงทองปฏิเสธข้อเสนอราว47ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,068 ล้านบาทที่บาร์ซ่ายื่นเข้ามานะครับโรเมลูลูกากูหัวหอกเชลซีเตรียมย้ายกลับมาล่าตะข่ายให้อินเตอร์มิลานอีกครั้งหลังงูใหญ่อินเตอร์มิลานยอมจ่ายค่ายืมตัวจำนวน 8.5 ล้านปอนด์แล้วทำให้สิงโตน้ำเงินครามพอใจในข้อเสนอและเตรียมปล่อยตัวในช่วงสัปดาห์นี้และที่เซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากนะครับคือเคียแรนเชนี่แบ็กซ้ายของอาร์เซนอลตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนต้องการได้ตัวมาแทนโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกที่น่าจะปล่อยออกจากทีมไปค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับส่วนทางด้านซาดิโอมาเน่ปีกเซเนกัลของหงแดงลิเวอร์พูลก็เตรียมตัวไปตรวจร่างกายกับบาเยิร์นมิวนิกในวันอังคารที่ 21 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเซ็นสัญญาร่วมทัพเป็นเวลา 3 ปีและนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตการซื้อขายตลาดนักเตะของพรีเมียร์ลีก 2022 ถึง 2023 ประจำวันที่ 21 มิถุนายนนะครับถ้ามีการเคลื่อนไหวใดๆอีกนะครับแอดจะเอามาลงช่องให้ทุกคนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้และอย่าลืมติดตามช่อง Hot_Sport ด้วยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ